ไม่มีใครจับครับ
ไม่มีใครจับเลยเมาส์เลื่อนเองนะมีคนแฮ็กเข้าอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับดูครับ กล้องทำไมมันเหี้ยอ้าว
ขอเมาส์ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เป็นเฮียอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดูนะเขียนข้อความอะไรไม่รู้นะไม่ได้ขยับมุงขยับมาเฮ้ย
ดูครับเราเราให้อย่างนี้ดูครับ
อือ
ดูนะครับเราใส่อย่างนี้ให้ดูเลยครับ
ดูดิมีตัวหนังสืออะไรไม่รู้
ครับเมาเลื่อนเองครับ
เฮ้ยเมาส์เลื่อนเองนะดูฮะ
ดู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 
เมาส์เลื่อนเองนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาใหม่เราเลื่อนเราอันนี้ผมกดนะครับ
เฮ้ยเมาส์หาย อันนี้มีคนกดนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นไปได้ไงเข้าเกมเองโอ้ my gosh
เข้าเกมเลย
โอ้มีคนแหกไม่ค่ะ
มีคนแฮ็กนะ
โอ้ยจริงนะเว้ยเขาบอกมีคนแหก
มีคนแฮ็กนี่ฮะเมาส์เมาส์ขยับไป
ก็ขยับยาครับเออ
นะฮะอยู่ดีๆเห็นไหมฮะเมาส์ขยับเองเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับเราขยับเอง
โอ้ เมาส์หายไม่มีคน มีคนแฮ็กเข้าเอ่อโน้ตบุ๊กผมนะ
นี่ครับนี่ครับกดเองครับกดเองครับเห็นไหมครับ
เห็นไหม
นี่ครับนี่ครับกดเอง
กดเองนะไปกดคลิกขวาเฉยเลย
มันกำลังหาอะไรสักอย่างครับ
เออใช่นะ
เนี่ยเมาส์อยู่ตรงนี้ครับ
หายไปไหน
เดี๋ยวมันจะมีตรงสื่อขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับมันอยู่มันอยู่ตรง เมาส์เมาส์ครับ
นะ
อันนี้เราจะขยับนะครับ มือครับนี่เราจะขยับนะครับ ขยับ เฮ้ยมันขยับเองนี่ครับอันนี้
นี่นะอ้าวไปตรงโน้นแล้วโอ้โห
นี่ครับนี่ครับ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไปไหนแล้วโอ้
ดูครับดูครับกดเพื่อนเองครับดูครับเข้ามาใกล้ๆครับ
เอาเฮ้ยหายไปแล้วโอ้โหโอ้โหวาร์ปได้โอ้โห
เอานี่ครับนี่ครับ เอาเราถอดเมาส์ออกเลยครับ ถอดออกครับ
ถอดออกยังขยับได้ โอ้โห อันนี้ถอดออกแล้วนั่นเนี่ย
คนแฮกบอกแล้วต้องออกดีมาเยอะ
อือฮึ เนี่ย เมาส์ขยับเอง
ไอ้เมาส์ขยับหน้าครับ ถอดออกครับ โอ้ มันก็ใกล้
อย่างโหด ใครรู้วิธีการแก้แก้แฮกแก้แฮกเข้าคอมนะก็บอกหน่อยนะ
ไหนวะเมาส์ไหน นี่ครับกดเองเหรอครับนี่ครับเมาส์นี่ครับ
มึงไปพิมพ์อะไรเนี่ยโอ้บ้าหรือเปล่า
นะครับ
คนแฮกนี่เถื่อนเหลือเกิน
แฮกนะครับมีคนแฮกครับนี่ครับเมาส์ตรงนี้ครับไม่มีใครอยู่
เอาเฮ้ยไปกดอะไรก็ไม่รู้เลยนะ
นี่ครับกดเองครับ
โอ้โห
กดเองครับกดเองนี่ครับเมาส์เลื่อนครับ
เอาไปเอาเข้าไปโอ้ จบคลิปยังยังเนี่ยไม่รู้สิ
ดูไปเรื่อยๆนะครับ
แฮกเข้าใครก็ไม่รู้
อืม นี่ครับ เมาส์ก็ไม่ได้เสียบนะครับ
นะไม่ได้เสียบถอดออกมาแล้ว
นะครับ ดู กดเอง
อือหือใครมาแฮ็กเข้า
นี่ครับ อ
กดเข้าเกม
ี อ้าวหายแล้วนะครับ โอ้ย หายแล้วเสียบเสียบต่อเลยโอ้ตกใจ ตกใจเลย พอเลือดตรงนั้นปุ๊บหาย
จบคลิปเลย
โอ้โห หายไปเลยอ่า